นอกจากความเจ็บปวดที่ถูกลูกชายตีตัวออกห่างหลังถูกจับเพราะยักยอกเงินไปผ่าตัดแปลงเพศแล้ว โซเฟียเบอร์เซต นักโทษสตรีข้ามเพศคนเดียวของเรือนจำกลางสหรัฐ ยังต้องเผชิญกับอคติทางเพศจากผู้ต้องขังและสัสดี คือบทบาทอันท้าทายในละครเรื่อง Orange is the New Black ที่ส่งให้ลาเวิร์น ค็อกสร้างประวัติศาสตร์บนเวทีแจกรางวัล Emmy Awards ด้วยการเป็นนักแสดงที่เป็นบุคคลข้ามเพศคนแรก ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ในรอบ หกสิบหก ปี ในสาขาดารารับเชิญฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม
For the first time, I'm living in my body and it looks the way I want it to.
ที่ ผ่านมาบุคคลข้าม เพศเคยได้รับการเสนอชื่อบน เวทีเอมมี่
It's making me feel more confident.
ในฐานะทีมงานเบื้องหลังเท่านั้น เช่นตอนที่แชสโบโน ลูกสาวของแชร์ ดีว่าระดับตำนาน ได้รับการเสนอชื่อในฐานะโปรดิวเซอร์ของ Becoming Chas สารคดีตามติดการผ่าตัดเป็นบุรุษข้ามเพศของเขาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด
That's why I did this publicly.
โดยก่อนหน้านี้มีนักแสดงมากมายที่ได้รับการเสนอชื่อจากการแสดงเป็นบุคคลข้ามเพศ ทั้งโรเบิร์ตลีดที่แสดงเป็นนายแพทย์ข้ามเพศใน Medical Center เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนดาราหญิงเจ้าบทบาทอย่างวาเนสซาเลดเกรฟได้รับชิงจากบทนักเทนนิสข้ามเพศในเรื่อง Second Serve เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
It was the first time I went out dressed like that. I hated it. I was humiliated.
ลาเวนคอกกล่าวว่าการเสนอชื่อครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญสำหรับละครที่เล่าถึงชีวิตของนักโทษหญิง และแสดงถึงการยอมรับที่มีต่อสตรีข้ามเพศผิวสีในสังคมอเมริกันอีกด้วย
Deeply love each other.
การเสนอชื่อ Emmy Awards ปีนี้ยังคงยืนยันการเป็นผู้นำในวงการจอแก้วของผู้ผลิตเคเบิล เมื่อ เอช บี โอ ส่งผลงานเข้าชิงรวมกันถึง เก้าสิบเก้า สาขา มากกว่าสถานี ซี บี เอส ที่เข้าชิงเป็นอันดับสองกว่า สอง เท่า โดยผลงานของ เอช บี โอ ที่เข้าชิงสูงสุดในปีนี้ได้แก่ Game of Thrones ตัวเต็งสาขาละครดราม่ายอดเยี่ยมที่เข้าชิงถึง สิบเก้า สาขา ตามด้วยมินิซีรีส์น้องใหม่ของช่องที่สร้างจุดเด่นด้วยการใช้ทีมงานภาพยนตร์ถ่ายทำทั้งเรื่องอย่าง True Detective ที่เข้าชิงถึง สิบสอง สาขา โดยมีผู้ท้าชิงอย่างสองผลงานสุดดังจากเคเบิลช่อง เอ เอ็ม ซี อย่าง Mad Men แชมป์สี่สมัยที่จะออกอากาศฤดูกาลสุดท้ายในปีหน้า รวมถึง Breaking Bad เจ้าของรางวัลเมื่อปีก่อนที่กลับเข้ามาชิงในปีนี้ถึง สิบหก สาขา ตัวเต็งในสาขาละครตลกตกเป็นของ Orange is the New Black ที่ได้รับการเสนอชื่อสูงสุดถึง สิบสอง สาขา โดยมีผู้ท้าชิงอย่างซิทคอมสุดดังจากสถานียักษ์ใหญ่ ทั้ง The Big Bang Theory รวมถึง Modern Family ที่คว้ารางวัลสาขานี้มากถึง สี่ ปีติดต่อกัน
Attention! I'm really sorry, folks. I'm gonna have to evacuate everyone immediately.
การเลือกชิงในสาขาละครดราม่ายอดเยี่ยมของ True Detective ทำให้ตัวเต็งในสาขามินิซีรีส์ยอดเยี่ยม ตกเป็นของ สอง ผลงานจากช่องเคเบิล เอฟ เอ็กซ์ ทั้ง American Horror Story Coven ที่เข้าชิงถึง สิบเจ็ด สาขา และ Fargo มินิซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากหนังอินดี้คลาสสิกยุค เก้าสิบ ซึ่งความยอดเยี่ยมส่งให้ผลงานได้รับการเสนอชื่อมากเป็นอันดับสองของปีนี้ถึง สิบแปด สาขา